สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมก็ จะมารีวิวนะครับการสั่ง iPad นะครับจาก ร้านค้าใน Shoppy นะครับ อันนี้ผมสั่งมาจากร้าน เอส ดี Phuket Computer นะครับ ซึ่งผมสั่ง iPad Gen แปด มานะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด จิก สั่งมาเมื่อ วันที่ สิบสี่ เมษายนนะครับ ตอนนี้ก็วันที่ สิบเจ็ด เมษายนของก็ส่งมาถึงบ้านแล้วนะครับ ก็ตามนี้เลยนะ อันนี้ก็เป็นหน้าตากล่องนะครับ กล่องเขาก็แพ็คมาให้อย่างดีนะครับ ซีลอะไรมาเรียบร้อยนะ เดี๋ยวเรามาแกะ
ข้างในเขาก็ทำการแพ็คมาให้อย่างดีนะ มีถุงพลาสติกหุ้มมาให้ด้วย แล้วก็มีของแถมจากทางร้านนะครับ เป็นกระเป๋า Thank you for your order นะครับ เป็นกระเป๋าสีเหลืองนะครับ ต่อไปเดี๋ยวเรามาดูข้างในกันนะครับ ว่าจะเป็นยังไง โอ้ เขาแพ็คมาแน่นหนามาก ในกล่องก็หมดแล้วนะครับ ไม่มีอะไรละ ต่อไปก็จะเป็นข้างในนะครับ อันนี้ก็แพ็คมาด้วยกระดาษลัง ทุกด้านเลยนะ ทั้งสี่ด้านเลย แล้วต่อไปมาดูข้างในนะครับว่าจะเป็นยังไง ต่อไปก็จะมาแกะดูข้างในนะครับว่ามันจะเป็นยังไงกัน มาดูไปพร้อมๆกัน
ก็จะมีซอง เขาเรียกว่าซองใบเสร็จจากทางร้านส่งมาให้ด้วยนะครับ ที่เราซื้อไป อ๋อ นี่เป็นซองใบเสร็จจากทางร้านนะครับ เขาก็จะมี จำนวนราคาราคาอะไรบอกให้เรียบร้อย ใบเสร็จจากทางร้าน มีซองใบเสร็จ ต่อไปเดี๋ยวเรามาดูข้างในนะครับ อันนี้ก็ห่อกันกระแทกมาด้วยนะ ค่อนข้างที่จะแน่นหนา นี้ผมสั่งสี เขาเรียกว่าสีอะไร สีดำมานะ อันนี้ก็จะเป็น iPad ตา iPad นี่เป็นสีสีดำ iPad นี่ครับ มีสัญลักษณ์อะไรเรียบร้อยนะครับ เป็น iPad Gen แปด นะครับ เป็นรุ่น Wi-Fi หนึ่งร้อยยี่สิบแปด จิก ต่อไปเดี๋ยวมาแกะดูข้างในนะครับว่า จะเป็นยังไง ตอนนี้ผมก็ได้แกะ ภายในกล่องออกมาแล้วนะครับ อันนี้เป็นสีเทานะครับ ก็สี โอเค ถือว่าสวย มาดูภายในกล่องนะครับว่าเขามีอะไรมาให้เราบ้าง อันนี้น่าจะเป็นคู่มือ อันนี้น่าจะเป็นคู่มือของ iPad นะครับ มีคู่มือต่างๆ แล้วก็มี สายชาร์จ แล้วก็อะแดปเตอร์มาให้นะครับ น่าจะหมดแล้วมีเท่านี้ มีอะแดปเตอร์ มีสายชาร์จมาให้ นี่ แล้วก็บอก iPad อันนี้ผมซื้อมานะนะซื้อมาในราคา หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย บาทนะครับ บวกค่าจัดส่งอีก หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า บาท ซึ่งส่งส่งตรงจากภูเก็ตมานะครับ ก็จะอยู่รวมทั้งหมดก็อยู่ประมาณ หมื่นเก้า ประมาณหมื่น หนึ่งหมื่นสี่พันยี่สิบเก้า บาทนะ ก็ถือว่า จัดส่งรวดเร็วนะครับ ได้ของเร็ว แล้วต่อไปผมจะมาลองเปิดดูนะครับว่ามันจะเป็นยังไง แต่ผมก็สั่งเคสมาด้วย แต่คือสั่งจากคนละร้าน มันก็เลยยังไม่มาถึงนะครับ ต้องรออีกหลายวันเลย แต่เดี๋ยวผมจะมาแกะดูนะครับ ทำให้แกะออกแบบนี้ ต้องดึงออกมา iPad Gen แปด นะครับ ก็ทำการเปิดเครื่อง เดี๋ยวมาลองเล่นดูนะครับว่าจะเป็นยังไง ฮัลโหล ฮัลโหล เคสใหม่ของผมเข้ามาเขาก็จะให้เลือกภาษานะครับ เห็นไหมเลือกภาษาก็มีภาษาไทยแล้วก็ติ๊กไปที่ภาษาไทย เลือกประเทศหรือภูมิภาคของคุณ เราก็ต้องอยู่ประเทศไทย ไทย ไทย ไทยแลนด์ นี่เจอแล้ว เราก็กดเข้าไปที่ประเทศไทย เขาก็จะตั้งค่าภาษา กำลังตั้งค่าภาษา ตั้งค่าด้วยตนเอง เลือกเครือข่าย Wi-Fi เชื่อมเชื่อมต่อกับ Mac หรือ พี ซี ตั้งค่า iPad ของคุณโดยใช้ Mac หรือหากคุณไม่มีเครือข่าย Wi-Fi เลือกเครือข่าย
ตอนนี้นะครับผมก็ทำการ อัปเดตข้อมูลเชื่อมต่อกับ iPhone เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวต้องลองดูว่า เครื่องจะมีปัญหาไหม แต่ก็ขอให้มันไม่มีปัญหา ก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับ สำหรับการสั่งซื้อ iPad iPad ทาง Shoppy นะครับกับร้าน ร้านอะไรนะ ผมขอหาชื่อร้านแป๊บ เอส ดี ภูเก็ตคอมพิวเตอร์นะครับ ลองไป search หาดูถ้าใครสนใจนะครับ ได้ราคาเหมือนในศูนย์เลยครับ แล้วก็ทางร้าน ให้คำปรึกษาดีมากครับ นี่ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ บ๊ายบาย